นายน้อยมาเสริมอะไรเธออีกไหมอ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เอาอะไรนะมา
เมื่อกี้แฉอะไรไว้เขาแฉอะไรหนูไว้
ยังไม่ได้แฉ
ไม่แชร์ไม่แชร์ไม่มี
ใจเย็นๆหรอ
หนูกลัวมากเลยนะ
แป๊บนึงนะน้องนุ่นนะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนางเข้ามาแล้วเดี๋ยวพูดนะ
ยังไม่เป๊ะโอเค
เธอเชียร์ทีมอะไรมีไหมเชียร์ดู
อย่ายกอย่ายกสูงนะ
บอลปะ
เอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเท่าไหร่ใช่ป่ะ
ไม่ค่อยได้ดู
แต่พูดได้แหละเนาะ
ค่ะ
โอเคไป
อ่ะ อ่ะนุ่นจ๋ามาร่วมงานอ่า
อ่า
เอฟ ซี Mobile สปอร์ตวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะสนุกมากเจอพี่ๆแล้วก็คนในงานน่ารักมากค่ะ
อืม
ค่ะส่วนตัวก็มีแบบแอบดูทีมอังกฤษไว้เมื่อกี้
อ๋อ
อืม
ที่จริงเราเชียร์บอลหรืออะไรอย่างนี้เป็นพิเศษทีมในดวงใจหรืออะไรอย่างนี้ไหม
เออ ก่อนหน้าเนี้ยไม่เคยเชียร์บอลเลยแล้วก็ไม่เคยดูด้วยแต่หลังๆมันได้มีแบบ เริ่มเริ่มบ้างนิดหน่อย
เออก็
เริ่มเริ่ม
ก็คือทีมอังกฤษนั่นแหละ
อ่ะใช่ค่ะใช่ใช่
ชอบเพราะอะไรชอบตอนที่เราแบบเข้ามาดู
เอาจงเอาตรงๆนะหนูชอบเพราะว่าธงชาติ
นักบอล อ๋อ
หนูชอบธงชาติประเทศเขาเลย ค่ะ
อย่างการลงการเล่นล่ะเราเห็นดูเป็นไหมมาทำไหม
อุ๊ยโดนพี่แจ็คบัฟไว้เยอะมากเลยหนูเราก็ไม่กล้าอวดเลยนะสิ
ที่ที่จริงเราก็เป็นแบบสายหวานๆไม่ได้สายกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะใช่ค่ะใช
เอ่ออ่ะให้ฝากหน่อยเผื่อแบบเป็นเกมที่แบบว่าใครสนใจจะดาวน์ลงดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ยได้
เออมันเล่นง่ายมากเลยค่ะทุกคนก็ฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี Mobile ค่ะ
เออเอาเข้าเรื่องเลยเนอะโสดแล้ว
โสดแล้วค่ะแล้วก็เออตอนนี้หางแถวยังไม่ยาวค่ะ
เออ เออ
เปิดรับสมัครหรือเปล่าหรือยังไง
คือ เปิดรับสมัครเหรอจ๊ะ
ก็ไม่ได้ปิดใจไม่ไม่ได้ปิดใจค่ะก็ ก็ไม่ได้ปิดใจอะเนาะพี่
เออคือ คือรักครั้งนี้เป็นยังไงของเรามันเลิกกันเรา
ๆ เอ่อที่ผ่านมาตอนเนี้ยหนูมองว่าก็ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งอยากได้อิสระก็ก็ต้องอยู่คนเดียวอะเนาะเออ
เออ เออ
มันมันมันห่างกันด้วยเรื่องของ
มัน
โสดพี่เป็นโสด
เวลาหรืออะไร
เออเนี่ยเขาโสดไง
โสดครับ
ขายของดิขายของให้หน่อย
เออขายช่วยขายช่วยขาย
ช่วยขายดิขาย
นุ่นประกาศหาคนเลี้ยงดูนะครับ
ไม่ใช่
ติดต่อ
ไม่ใช่อย่างนั้นสิ
เอาไม่ใช่ครับ
เออ
ไปไกลๆเลย เนี่ยเห็นไหมพอปุ๊บ
เออเห็นไหมล่ะให้เขาเข้ามาไงเธอ
พออยู่หน้ากล้องปุ๊บนี่เละเลยนะเนี่ย
เออ
ทำให้คนเขาเข้าใจผิดไปกันใหญ่
อืมอ่ะที่จริงสาสาเหตุมันเกิดจากอะไรนู่นที่เราแบบเออเลิกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็นั่นแหละหนูหนูอะมองว่าพอหนูตกตะกอนแล้วหนูก็มองว่าเออเนี่ย เหมือนแบบว่าเราอะโฟกัสผู้ชายมากเกินไปเรามัวแต่มองผู้ชายไง
เออ
เราก็แค่สะดุดล้มตอนนี้ตอนนี้เราก็เลยมองเงินมองทองเราจะได้ไม่ต้องล้มมาผู้ชายอีก
เออ
จบเท่านั้นเลย
แต่แต่ก็ hurt หนักถึงขั้นไปร้องไห้กับพี่นิกกี้ในรายการเลยเหรอ
บิวไงตอนนั้นบิวตอนแผลสดตอนนี้ก็คือแผลแบบตกสะเก็ดแล้ว
เออ เออ
ตกสะเก็ดแล้วเรียบร้อย
เออเขาช่วยปลอบประโลมประโลมอะไรเราไหมหรือแบบ
ก็บอกว่าเดี๋ยวมึงก็มีใหม่ อืมเขาก็พูดอย่างนี้ใจไอเราก็โอ้ยมันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อืม
แต่ที่จริงเราพร้อมไหมเราเปิดใจไหมกับความรัก
เปิดค่ะเปิดไม่ได้ปิดนะคะเปิดใจแต่ว่าก็ ทุกคนเขาชอบเข้าใจว่าหางแถวยาวจริงๆแล้วหางแถวไม่ยาวนะคะเออเข้าได้ค่ะ
อืม
เรามันสวยไงคนก็เลยคิดว่าเราห่างแถวเรามันน่าจะเออ
สวยเออก็เลยแบบว่าคิดว่าเออ
เออไม่ยาวหางแถวสั้นมาก
เออที่ถ้าเข้าใหม่ที่เข้ามาจะต้องแบบยังไงบ้างเออ
ยังไงเออ
จริงๆถ้าเห็นหน้าแล้วใช่ก็คือใช่เลยนะเป็นคนแบบไม่มีสเปคตายตัว
อ่า
อ๋อ
ถ้าคลิกก็คือคลิก
อ่า
เออ
มีทรงนิสัยอะไรยังไง
นิสัยหรืออะไรอย่างนี้ไหมนุ่น
เออชอบคนนิสัยดีค่ะ
เออ
<laughs> ชิบ ง่ายมากเลย
ไทยในวงการนอกวงการหรือต่างชาติหรืออะไรอย่างนี้มีไหม
ไทย
จริงๆไม่ชอบคนหล่อมาก
อ๋อ
เออเพราะว่าแบบหวงเราเป็นคนขี้หวงไง
เออ
เออ
ตอนนี้ก็คือยังไงเราเปิดใจหรือมีใครเข้ามาคุยใหม่หรือยังหรืออะไรยังไง
เปิดใจมีใครเข้ามาใหม่ไหมก็ มันยังไม่ได้มีขนาดนั้นน่ะมันยังแบบเขายังโผล่กันไม่สุดไงเออเขายังเขายังแบบโผล่หน้ากันมาไม่สุดเออยังแวบแวบหยอดหยอดก็มีก็มีค่ะมีคนมาหยอดหยอดบ้างอืม
แวบๆมาเฉยๆ feel คนคุยอย่างนี้มีไหม
ฟิวมีไหม
ยังไม่มีค่ะถ้าคนคุยจริงจังยังไม่มีเลย
เพื่อนเพื่อนแก๊งเพื่อนรอบข้างแก๊งแบบ
โอ้ยเพื่อนเพื่อนรอบข้างก็คือบอกว่าเนี่ยมีคนชอบเธอเยอะมากเลยนะแต่ว่าเขาไม่กล้าจีบเธอกันเพราะตอนนั้นเธอมีแฟนก็เลยอัปเดตข่าวว่าโสดแล้วโสดแล้วช่วยเมม memory ใส่หัวหน่อยใหม่หน่อยค่ะเพื่อนเพื่อนว่าโสดแล้วค่ะ
เออในโรงไดเรกล่ะมีไหมมาจงมาจีบเดี๋ยวนี้มันโซเชียลนะ
โอ้ยส่วนใหญ่หนูไม่ค่อยไม่ค่อยแบบตอบ direct ตอบไอจีเท่าไหร่ อืม
เพื่อนๆช่วยมองหาบ้างไหมหรือว่ายังไงหรือว่าปล่อยให้เราโสดไปก่อน
แนะน
โอ้ยหาช่วยกันหาสุดฤทธิ์นึกว่าวิ่งวิ่งแข่ง
ำเออ
นี่ขนาดแค่หาผู้ชายนะนึกว่าวิ่งจะวิ่งเข้าเส้นชัยกันใหญ่เลยเนี่ยงงไปหมดว่าวิ่งจะวิ่งเข้าเส้นชัยกันใหญ่เลยเนี่ยงงไปหมด
เออใน
ยกรางวัลเพื่อนดีเด่นให้ในทุกๆคน
เออใน
ยังไม่มีใครเข้าตาเลย
ยังไม่มีเออไม่มี
ยังค่ะยังค่ะยังไม่มีคนเข้าตา
ในตอตอล่ะนุ่นตอนนี้เหมือนเราเข้าไป พี เค แล้วมันมีมีหรื่อเราไปแค่แบบไป
อ่าใช ก็ไปไลฟ์เล่นเพราะว่าเหงาไงเรามันเป็นคนเหงาเราก็ไปหากำลังใจในนั้น เอฟ ซี ทุกคนก็คือน่ารักมากให้กำลังใจดีมากตอนนี้ก็เลยแบบกำลังใจดีไม่เหงาเลย
เข้าไปคือแบบมีทรงมีเทพเข้ามา
เออใช
เอ็ม วีพี
่ใช่ใช่ค่ะใช่
อะไรอย่างนี้ เออ เออ
อ๋อตอนนี้ก็คือโฟกัสในเรื่องของเงินทองไป
ก็คือ เรื่องเงินของ
ใช่ใช่รู้สึกว่าตอนเนี้ยเรื่องเงินกับงานปังมากปังขึ้นเพราะไม่รู้ว่าเพราะรักพังหรือเปล่า
เอ้า
เออเหมือน
ได้สิ่
<laughs>
ที่เราได้ไปขอไว้อะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับ
งดีๆมาแทน
นะ
เรื่องพวกนี้เรื่องงานเรื่องอะไรก่อนหน้านี้
มันก็ คิดหนูคิดว่าเออเราเออใช่เหมือนแบบได้สิ่งดีๆมาทดแทนในการที่แบบเราสูญเสียอะไรไป
อืม
แต่จริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าสูญเสียขนาดนั้นหรอกคือ ก็หนูอย่างที่หนูบอกอะว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งอยากได้อิสระก็คุณก็อยู่คนเดียวไปนั่นแหละ
ตอนนี้ก็คือโสดเนาะ
งานเงินมีอะไรฝากไหม
งานละครเออมีมี
เอางานเอามีค่ะมี on air สิ้นปีนี้กับน่าจะต้นปีหน้ามีเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวช่องสามค่ะแล้วก็อีบัวกับไอ้ขวัญค่ะ
อืม
ค่ะช่องสามเหมือนกันค่ะสองเรื่องเลยค่ะ
เรื่อง อยู่ในระหว่างถ่ายทำเหรอตอนนี้
ตอนนี้เอาถ่ายทำปิดกล้องแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวมีถ่ายละครเรื่องใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวอุบไปก่อน
งานแน่นนะ
แล้วก็เร็วๆนี้มีเซ็นสัญญาเซ็นสัญญางานใหญ่อีกงานนึง แต่ว่ารอสำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาโม้
เอ
อ่
อ
อันนี้ไปขอไปมูไว้ด้วยหรือเปล่าหรือว่า
า ไม่ได้ขอไม่ได้ขอไม่ได้มูคือตั้งแต่ ตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่อยู่คนเดียวปุ๊บก็คืองานเข้ารัวๆเลย ก็เลยบางทีเราก็เลยคิดนะว่าเอ๊ะผู้ชายคนที่แล้วขโมยดวงฉันไปหรือเปล่า เออทำไมตอนอยู่กับฉันแล้วทำไมฉันไม่ปังวะ
อืม
เออ
แต่งดวงให้เขาไปไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรตอนนี้ได้ดวงเรากลับมาเต็มๆแล้ว
เออ เอางานเงินก่อน
โสดแล้วงานปังเลยที
เออ
เออ
เดียว
ถูกต้องค่ะ
โอเ
โอเค
โอเค
ค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ